อย่างแรกเลยก็คือต้องมีความรอบรู้นะครับ ต้องมีความรอบรู้ในเรื่องของ เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา เพราะว่า ด้วยธุรกิจในปัจจุบันเนี่ย disruption มันมาเร็วนะครับ ต้องต้องรอบรู้ในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็รู้ให้ครบรู้จริง แล้วก็รู้ว่าประเมินได้ว่าธุรกิจเราอ่ะจะต้องไปในทิศทางไหน ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือ ควรจะ เรียนรู้ให้มากขึ้นเรื่องเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีว่า โลกเปลี่ยนไปยังไง เพราะทุกวันนี้ทุกอย่างเศรษฐกิจทุกอย่างหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันไปเร็วมาก เราต้องตามให้ทัน ปรับตัวให้ทันของธุรกิจ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือ คงเป็นสุขภาพของตัวเองนะครับ ถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน แต่ถ้าตัวเราเองเนี่ยยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิม ไม่ดูแลตัวเอง องค์กรไม่เข้มแข็ง พนักงาน เป็นโรคเยอะยกตัวอย่างโควิดครั้งนี้ถ้าเรารับตัวรับรับมือไม่ได้ ปรับปรุงไม่ทัน เปลี่ยนแปลงไม่ทัน วางแผนไม่ดี ผมว่าทุกอย่างก็ไปไม่ได้ด้วยกันทั้งหมด